เอกชนผนึกกำลังลุยแจกฟ้าทะลายโจรช่วยฟันฝ่าวิกฤตโควิด-19 สายพันธุ์โอมิครอน หลังจากมีการประกาศว่าประเทศไทยเข้าสู่การระบาดของเชื้อโควิด-19 ในระลอกที่ 5 โดยสายพันธุ์ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วอยู่ในขณะนี้คือเชื้อโควิด-19 สายพันธุ์โอมิครอนทำให้ภาคเอกชนต่างๆไม่สามารถอยู่เฉยได้ต้องออกมาช่วยเหลือประชาชนต่อสู้กับวิกฤตในครั้งนี้มีบริษัทไหนทำอะไรกันบ้างไปดูกัน บริษัทแรกคือบริษัท ซีพี หรือเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่ยังคงเดินหน้าช่วยเหลือคนไทยอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงวิกฤตระลอกแรกที่ก่อนหน้านี้ทุ่มทุนไปหลายร้อยล้านลุยแจกหน้ากากอนามัยเปิดโรงพยาบาลสนามและแจกอาหารให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จนล่าสุดหลังเจ้าสัวธนินท์ เจียรวนนท์ประธานอาวุโสของเครือ ซีพี ประกาศปลูกฟ้าทลายโจร100 ไร่เพื่อผลิตยาแคปซูลฟ้าทลายโจรแจกประชาชนจนตอนนี้เก็บเกี่ยวและผลิตตัวยาเรียบร้อยแล้วเดินหน้าลุยแจกประชาชนสถานที่ราชการแจกหนักจัดเต็มเหมือนเดิม รายที่ 2 คือโรงพยาบาลยันฮีประกาศแจกฟ้าทลายโจรชื่อยันฮีฟ้าทลายโจรให้ประชาชนผู้ติดเชื้อโควิด -19 500,000 เมตรโดยคุณหมอสุพจน์ สำริดวณิชชาผู้อำนวยการโรงพยาบาลยันฮีระบุว่าหากท่านใดที่ติดเชื้อโควิด -19 สามารถติดต่อที่ไลน์ของโรงพยาบาลยันฮีหรือหมายเลข 1723 เพียงแสดงหลักฐานผลตรวจเชื้อโควิด -19 จะเป็นแบบ ATK หรือ RT-PCR ก็ได้ทางโรงพยาบาลยินดีจัดส่งยันฮีฟ้าทลายโจรไปให้ทันทีท่านละ1กระปุกแต่ผู้ป่วยจะต้องชำระค่าบริการจัดส่งเอง